ปลายเดือนมกราจะเข้าสู่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะคะเพื่อนๆนี่ก็ใกล้วันวาเลนไทน์แล้วนะคะวันนี้เราก็มาพาทุกคนนะคะมาดูต้นกุหลาบนะคะที่เราสั่งซื้อมาจากแอป TikTok นะคะใกล้วาเลนไทน์แล้วใครอยากสั่งซื้อกุหลาบมาเป็นของขวัญให้กับตัวเองหรือว่าเป็นของขวัญให้กับคนที่เรารักนะคะก็สั่งได้เลยนะคะอันนี้ก็คือต้น กุหลาบสีแดงนะคะเรดบัคคาร่านั่นเองนะคะเป็นดอกกุหลาบที่ไม่มีหนามนะคะต้นนี้ไม่มีหนามนะคะเพื่อนๆดอกก็ใหญ่ด้วยนะคะ เราซื้อมานะคะตอนแรกอ่ะเจ้าของร้านเขาส่งมาให้อ่ะเขาก็มีดอกติดมานะคะเราก็ตัดออกไปแล้วนะคะนี่ก็คือขึ้นมารอบที่2นะคะถือว่าดอกใหญ่ดอกสมบูรณ์ทีเดียวนะคะน่ารักมากๆบานนานบานทนด้วยนะคะ เพียงเรารดน้ำเขานะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยแล้วก็ให้เขาอยู่ในแดดแบบนี้นะคะประมาณ 70% เนาะเขาก็จะสวยงามให้เราได้ใช้ชมแบบนี้นั่นเองนะคะใครที่อยากได้ดอกกุหลาบไปให้ คนรักหรือว่าอาจจะเอามาปลูกเองนะคะให้กับตัวเองก็สั่งได้เลยนะคะพิกัดอยู่ในคำอธิบายนะคะ